สวัสดีครับ ผมพีนักจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ มีพบกันในข้อวิเคราะห์กราฟบิตคอยน์ประจำวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคมนะครับ ราคาของ Bitcoin หรือว่า บี ที ซี เนี่ย ก็ปรับตัวลงต่อเนื่องในสัปดาห์นี้นะหลังจากที่ rebound แรงไปน่าจะเป็นช่วงต้นสัปดาห์ แล้วก็ช่วงท้ายสัปดาห์ก็เริ่มมีแรงขายออกมาอีกรอบหนึ่งก็จ่อจะหลุดราคาที่ประมาณ แปดหมื่น เหรียญแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีการดีดสู้บ้างยังไงเดี๋ยวเราอัปเดตมุมมองของสถานการณ์รวมถึงรวมถึงไอเดียในการเทรดในคลิปนี้กัน ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วย ในส่วนของเมื่อวันนี้อาทิตย์นี้ไม่ได้มีไลฟ์ต้องขออภัยด้วยพอดีติดธุระ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้ามีเวลาก็อาจจะเข้ามาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูเวลาอีกทีนึงนะครับ ช่วงนี้อาจจะ ยุ่งๆนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมในกลุ่มนะครับอัปเดตข่าวสารก็ สามารถเลื่อนลงมาด้านล่างและกดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ นะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นช่องทาง แอปสีแดงก็ กดคำว่าเพิ่มเติมนะจะมีในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับใครอยากเทรดทั้งคริปโตทองคำหุ้นอเมริกาก็เปิดบัญชีของนายเอ็นได้ใครอยากเทรดเฉพาะคริปโตอย่างเดียวก็มีให้เลือกทั้งอ่า Binance แล้วก็ Bitkub นะครับ ก็จะสะดวกในการฝากเงิน นะครับ แล้วก็การโอนเงินนะครับ ในตัว Wallet ด้วย นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มก็ทักเข้ามาสอบถามที่ ไลน์ แอท พี Crypto ได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย ลองสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมดู นะครับ ทีนี้ในส่วนของราคา ตัว Bitcoin หรือว่า บี ที ซี เนี่ย ก็ เนี่ยลงมาประมาณตอนนี้อยู่ประมาณ แปดหมื่นสองพัน เราคุยกันว่ามันมีโอกาสที่จะลงต่อนะ ที่เราบอกว่าตรงนี้เป็น segment ที่สี่ ลงต่อ segment ที่ห้าอ่าตอนนี้เราไปดูเฉลยนิดนึง ใน time frame month ตอนนี้นะครับ เดือนที่แล้วปิดไปเรียบร้อยแล้วโอเค ก็ถือว่า confirm สัญญาณในการพักตัวชัดเจน แต่ตอนนี้สิ่งที่เรามา concern หรือกังวลต่อคือ อ่าประเด็นเราตามเป็นท่อนถูกไหมถ้าเราซูมเข้าไปดูตั้งแต่ ตรงนี้ปี สองพันสิบแปด ที่เริ่มมีคริปโตเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ที่ขึ้นมาเรามองว่าตรงนี้เป็นคือหนึ่ง segment สอง segment สาม segment ตอนนี้ ถ้า ใจดีนะครับ ก็คือ segment ตรงนี้ segment ที่สามเนี่ยยังไม่จบ ก็คืออยู่ในโครงสร้างชุดสีฟ้าที่เราตามกันอยู่ ก็คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ ลุ้น segment ที่ห้าอ่านี่คือไอเดียที่หนึ่งนะครับ ก็คือโครงสร้างภายในของชุดที่สามยังไม่จบลุ้น segment ที่ห้า อันนี้ก็คือจะย่อมาเยอะนะครับใจดีหน่อยนะย่อมาเยอะก็เต็มที่อาจจะมาแค่แนวเนี้ยแล้วก็ขึ้นต่อถึงอาจจะจบ ต่ำกว่านี้นิดหน่อยประมาณ เจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นนะตีกลมๆก่อนนะ ในส่วนของเคสที่สองอันนี้จะ โหดรองลงมาหน่อยก็คือ segment ที่สามจบแล้วแต่ยังมี segment ที่สี่รองรับก็คือเป็นการจบในภาพใหญ่ของ time frame month เลย ก็คือ segment ที่หนึ่ง <coughs> ก่อนไปครับ segment ที่สอง segment ที่สามมาตรงนี้ลง segment ที่สี่ ซึ่งถ้าเราตีกรอบเป็น channel ก็ คร่าวๆนะก็อาจจะประมาณเนี่ยหกหมื่น ถึงห้าหมื่นนะครับก็คือจะอาจจะต่ำกว่าเจ็ดหมื่นได้ อันนี้คือเคสที่โหดรองลงมาก็คือ เป็น segment ที่สี่ในภาพใหญ่ นะครับทั้งสองเคสก็คือจบและลุ้นขึ้นต่อทั้งคู่นะครับแต่ว่าเคสนี้เคสที่สองจะขึ้นแรงกว่านะข้อดีของการลงแรงก็คือขึ้นแรงเคสที่หนึ่ง ลงน้อยกว่าแต่ขึ้นน้อยกว่า อาจจะทดสอบ ใกล้ๆ high เดิมหรือ all time high ก็อาจจะร่วงแล้วอาจจะไปได้ไม่ไกลเพราะว่า เป็นโครงสร้างของชุดเดียวกันในดีกรีที่เล็กกว่าดีกรีที่เคสที่สองมันเป็นดีกรีที่ใหญ่กว่า นะครับแต่เคสที่สองยังไม่น่ากังวลสำหรับใครที่จะเล่นรอบขาขึ้นหรือสะสมก็คือเคสที่สาม เคสเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเตือนนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยๆสังเกตไปว่ามันจะเกิดเคสไหน แต่เบื้องต้นมันต้องทำลายเคสที่หนึ่งเคสที่สองก่อน ถึงจะเกิดเคสที่สาม นะครับเคสที่สามเนี่ยก็คือเคสของการจบในภาพของโครงสร้าง sideway ในภาพใหญ่แปลว่า Bitcoin เนี่ยเป็นโครงสร้าง sideway ในภาพใหญ่หรืออาจจะไม่ได้เป็นเทรนด์ นะครับหรืออาจจะเป็นโครงสร้างของ Impulse นะครับไอ้เคสที่สามเนี่ยย่อยๆคร่าวๆมองสองเคสนะก็คือตรงนี้คือขึ้นหนึ่งใหญ่ ตรงนี้คือขา A ตรงนี้คือขา B ที่จบ แล้วตรงนี้คือทิ้งขา C ซึ่งขา C เนี่ยขอบเขตของเขาไม่ได้ limit นะว่าเท่าไหร่แต่ขั้นต่ำก็คือ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของแนว Fibo ก็คือวัดทั้งชุดนี้ ของขา B ที่ลงมา C ซึ่งถ้า B ในรูปแบบนี้เราจะเรียกว่า B strong B strong โดยปกติขา C ก็คือเต็มที่ก็คือห้ามต่ำกว่าขา A อันนี้คือขอบเขตในการของเขา หรือ overlap ไปนิดหน่อย กรณีที่เกิดว่าเป็น overlap flat นะครับ อันนี้คือความโหดนะครับ ก็คือเพราะนั้น downside ในการลงก็จะเปิดถ้าเป็นเคสที่สาม เคสแรก ทีนี้ ในเคสที่สามเนี่ยมันจะมีอีกเคสหนึ่งนะครับ ก็คือเคส non ที่ผมเคยพูดถึงก็คือตรงนี้ไม่ได้ขึ้นเป็น impulse นะไม่ได้ขึ้นเป็น impulse เป็นโครงสร้างของโครงสร้าง sideway คือขา A ขา B ขา C แล้วก็จบอะไรครับ A ใหญ่ ตอนนี้อาจจะกำลังทำอะไร A B C เพื่อจบลงเป็นขา B ก็ได้ นะครับ ลงเป็นโครงสร้าง sideway ในภาพใหญ่นะครับเป็นกรอบแบบนี้ แปลว่า Bitcoin ไม่ไม่ได้เป็นเทรนที่หลายๆคนคาดการณ์ว่าแสนสองสามแสนสี่แสนห้าแสนอะไรเนี่ย มุมมองนั้นจะถูกตัดไปเลย นะครับ อันนี้คือภาพเคสที่สามเพราะนั้น ไปในทางลงที่มากกว่า เพราะนั้นสองเคสเนี้ยที่ลงขา C กับลงขา B เหมือนกันก็ต้องรอกราฟเฉลย นะครับ แต่เป็นเคสที่ผมเอามาบอกว่า มันน่ากังวลมากกว่าแค่นั้นเองทีนี้เคสเนี้ย เราตามเป็นเคสที่สี่ก่อนเพื่อรู้ segment ที่ห้าหรือเคส non นะครับ ตามขาลงชุดนี้ก่อน ซึ่งตอนนี้ถ้าดู time frame มันก็ ยังเห็นเป็นการลงมาชุดเดียวอยู่ ต้อง drop ดู time frame week เพื่อดูโครงสร้างราคาภายใน ซึ่งโครงสร้างราคาภายในเราเคยตามกันมาแล้วว่า เดิมเราย่อยเป็น segment ที่ห้าแต่ตอนนี้เฉลยแล้วว่า ตรงนี้ในภาพของ week เพิ่งเป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สองลง segment ที่สาม นะครับ ซึ่ง segment ที่สามเนี่ย ใช้คำว่ามีโอกาสจบลุ้น segment ที่สี่ได้อยู่นะอาจจะมี rebound สั้นๆนะถ้า week นี้ปิดแบบนี้ก็คือลุ้น rebound ได้อยู่นะครับแต่อันนี้เพิ่งวันแรกของสัปดาห์นะยังไม่ชัวร์อาจจะกลับมาเป็นแท่งแดงแล้ว ลงมาหลุด low หา target zone ด้านล่างก็ได้ นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมวัดเป้าของชุดนี้ก่อนนะครับ ชุดนี้ราคาลงมาอยู่ในโซนของ non นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีถ้า impulse ต้องมาถึงโซนด้านล่างซึ่งตอนนี้ ยังมาไม่ถึงถ้า week ปิดเขียวได้เมื่อไหร่ confirm แล้วว่าตรงนี้มีโอกาสเป็น non ค่อนข้างสูงนะเพราะอยู่ในโซน ร้อยเปอร์เซ็นต์ impulse ไม่ถึง นะครับ ถ้าเป็น non เนี่ยมีโอกาสที่อาจจะจบตรงนี้แล้วขึ้นต่อ segment ที่ห้าเลยก็ได้ นะครับหรือจะ sideway ต่อนะครับ ทีนี้โครงสร้างราคาของชุดนี้นะครับเราก็ drop ไปดูโครงสร้างด้านในใน segment ที่สามนะเพื่อดูว่า อ่ากำลังทำอะไรอยู่ drop ไปดู time frame day ครับ ในส่วนของ time frame day นะครับถ้าเรามองว่าตรงนี้คือ segment ที่หนึ่ง นะครับนี่คือ segment ที่สองตรงนี้คือ segment ที่สาม นะครับใน segment ที่สามเนี่ยยังไม่ชัวร์ว่าจบหรือยังนะเพราะว่าตรงเนี้ย อาจจะเป็นโครงสร้างย่อยของ segment ที่สามได้อยู่ นะครับในรูปแบบของน้อย นะครับก็คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามหรือ C หนึ่งหรือ A สองหรือ B ก็คือตรงเนี้ย ไอเดียที่หนึ่งก็คือเคสสีฟ้ายังไม่จบ ตรงนี้ปรับมาเป็นอะไรครับขึ้นหนึ่งหรือ A ย่อย นะครับตรงนี้อาจจะเป็น ขึ้นสองหรือ B ย่อย กำลังลงขึ้นสามหรือ C ย่อย นะครับขึ้นสามหรือ C ย่อยอาจจะเป็นอะไรครับ สีดำขึ้นหนึ่งย่อยๆ rebound ขึ้นสองย่อยๆ เพื่อเตรียมลงขึ้นสามขึ้นสี่ขึ้นห้าก็คือทำให้ชุดนี้ลงต่อ ไอเดียที่หนึ่งผมจะบอกนี้ก็คือขอบเขตของดีกรีที่เล็กกว่าคือชุดสีดำเพราะว่าตรงนี้เป็นคลื่นสามย่อย นะครับคลื่นสามย่อยนะครับถ้าตรงนี้เป็นคลื่นสองย่อย พอตรงนี้ลงขึ้นสามหรือ C สีฟ้าที่ยังไม่จบไหม ตรงนี้ก็จะเลื่อนลงมา เพราะนั้นขอบเขตตรงนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งหรือ A สองหรือ B ใช่ไหม สามหรือ C ซึ่งตอนนี้ขึ้นหนึ่งหรือ A เนี่ย ขึ้นหนึ่งเนี่ย ยังเห็นรูปโครงสร้าง อาจจะยังไม่ได้ไม่ได้สวย perfect นะตอนนี้ยังมองค่อนข้างยากเพราะว่าเนื่องจาก ชุดนี้มัน rebound ขึ้นไปแรง นะครับ rebound ขึ้นไปแรง แต่ยังอยู่ในขอบเขตของชุดนี้อยู่ สองหรือ B โอเค ตอนนี้คือดีกรีที่สามหรือ C เพราะนั้นถ้าเรามองว่าเป็นเคสสีดำที่ไม่จบเราก็ว่าจากชุดนี้ขึ้นมา การ rebound ของชุดนี้นะถ้าเป็นขึ้นสองนะ ก็จะไม่ควรเกินแนว Fibo ที่ อ่า สามสิบแปดจุดสองห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปดหมื่นห้าพัน ถึง แปดหมื่นหกพัน จะเป็นโซนแนวต้านของขึ้นสองชุดนี้ ให้เต็มที่ก็คือ แปดหมื่นเจ็ด ตีสักแปดหมื่นแปดนะตีตัวเลขกลมๆเนี่ยนะ เครื่องค้าง โอเคได้แล้ว ตรงนี้ผมลบออกก่อน ก็คือตรงนี้ อ่านี่คือกรอบของชุดขึ้นสองสีดำ rebound ไม่เกินนี้ แปดหมื่นห้าถึงแปดหมื่นแปด นะครับ หรือต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ เพื่อจบตรงนี้เพื่อลงต่อขึ้นสามสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้สัปดาห์นี้ก็คือจะอยู่ในช่วงของการลงต่อแล้วก็ใช้เวลาในการขึ้นไม่นาน อาจจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ควรจบ ขึ้นสองแล้ว เพราะว่าตรงนี้จะเป็น ชุดขึ้นย่อย นะครับ แต่ทีนี้ไอ้ตรงขึ้นหนึ่ง ที่ลงมา อ๋อนี่คือขา A ขา B ขา C โอเค ขึ้นหนึ่ง ตอนนี้กำลัง ปรับ ถ้าถ้าวันนี้ปิดได้ก็ confirm ว่าจบหนึ่งนะ โอกาส rebound สองก็มี นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีเคสที่หนึ่งย่อยอาจจะยังไม่จบก็ได้นะครับ แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือเคสที่เป็น อ่าขึ้นสามหรือ C สีชมพูที่จบแล้ว อันนี้จะเป็นเคสของการ rebound ก็คือจะขึ้นต่อในขึ้นสี่หรือ X เพราะนั้นขอบเขตในการ rebound ก็จะมากกว่า ก็จะวัด Fibo จากชุดนี้แทน ก็จะทะลุไปถึงเท่าไหร่ครับ แปดหมื่นหก แปดหมื่นเก้า เก้าหมื่นหนึ่ง ก็คือจะทะลุไปได้ถึงโซนนั้นนะครับ แต่เบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อน นะอันนี้ก็คือการขึ้นขึ้นสี่หรือ X นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเรามาซูมดูชุดนี้ก่อนนะครับ ว่ามีโอกาสครบ loop หรือยังในชุดขึ้นหนึ่งสีดำ ตรงนี้ผมเป็นสีเป็น สีน้ำเงิน สีฟ้า ตรง loop ของชุดนี้มันมีโอกาสครบ loop ไปหรือยัง แล้วก็ถ้าตรงนี้ลงมาเป็น segment นะครับ ชุดนี้ก็คือลงมาเป็นอะไรครับหนึ่ง segment สอง segment สาม segment ก็จะรู้ segment ที่สี่ ลงต่อ segment ที่ห้าดินะครับ ถ้าจะแยกเป็น poly นะ โอเค เพราะนั้น W time frame สี่ชั่วโมงครับ ถ้าดูจากสี่ชั่วโมงนะครับ โครงสร้างราคาของชุดนี้ ที่ลงมาก็อาจจะเป็นเนี่ยเทรนหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment ห้า segment ถ้าตรงนี้เป็น poly ก็อาจจะอยู่ใน segment ที่สาม ซึ่งถ้าขึ้นมาไม่เยอะก็มีโอกาสที่อาจจะไม่จบ แล้วก็ลงต่อ ตราบใดที่ยังไม่มีแรงซื้อนะ ต้องระมัดระวังนะครับชุดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ขึ้น หรือมีโอกาสกลับเทรนเนี่ย อย่างน้อยควรเบรก เก้าหมื่นสองพัน หรือ อย่างน้อยก็คือควรเบรกตรงโครงสร้างทำ high ตรงนี้ถึงประมาณ แปดหมื่นหกพัน ถ้ายังไม่เห็นนะมีโอกาสที่อาจจะปรับตัวลงต่อ เพราะฉะนั้น ไอเดียในการเทรดก็เลยมองว่า ถ้าราคานะครับ ขึ้นไปนะครับ แนวต้านตรงนี้ แปดหมื่นสามพันสามร้อย แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย มีโอกาสที่ราคาอาจจะ ย่อหรือพักตัวให้ก็คือโครงสร้างของ segment ที่สองของชุดนี้ที่ยังไม่จบนะครับ ก็คือตรงชุดคลื่นย่อยนะ หรือถ้าเป็นคลื่นสองใหญ่เลยในในชุดสีดำเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เนี่ย นี่ขา A ขา B ขา C ใช่ไหมตัวนี้เป็นคลื่นหนึ่งคลื่นสองคลื่นสาม อันนี้สมมติว่าจบเป็นคลื่นห้าแล้วจบคลื่นหนึ่งตรงนี้ ไอ้ตรงคลื่นสองย่อยๆสีดำเมื่อกี้เนี่ยอาจจะมาได้ถึงตรงนี้ แล้วลงต่อ นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นเคสของโครงสร้างดีกรีที่ใหญ่กว่าเช่น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่เนี่ย อาจจะไปถึงตรงนี้หรือสูงกว่า ก็จะไปได้ถึงแนวต้านถัดมาก็คือ แปดหมื่นห้าพันสามร้อย ถึง แปดหมื่นหกพันแปดร้อย อันนี้จะเป็นแนวต้านถัดมานะครับอันนี้เป็นโซนที่ หาจังหวะในการเล่นหน้า sell หรือหน้า short สิ่งที่ขา short จะได้ลุ้นก็คือขาได้ลุ้นก็คือไม่ผ่านตรงโซนแนวต้านแรกตรงนี้สีแดงตรงนี้มีโอกาสที่จะลงมาหา target zone สีเขียวหรือสีน้ำตาลหรือต่ำกว่า แต่ถ้าเกิดไปถึงตรงนี้ต้องไปดูทีนึงว่ามันมีโอกาส กลับทิศเป็นมุมมองอะไรได้บ้างครับถ้าถ้าเกิดว่าเป็น แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถึง แปดหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับส่วนโซนแนวรับถ้าช่วงนี้จะ rebound ต่อในการย่อของชุดนี้ก็คืออาจจะย่อไม่หลุดตรงโซนนี้ แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง แปดหมื่นห้าพัน แต่ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะว่า เราสวนเทรนอาจจะเด้งนิดเดียวหรือลงต่อเลยก็ได้นะครับอาจจะเป็นเหมือนเส้นสีน้ำตาลก็คือหลุดมาก่อนแล้วค่อยดีดสั้นๆแล้วก็ลงมา target zone ด้านล่าง ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย จะเป็นแนวรับถัดมานะครับเพราะนั้นตอนนี้มองได้ สองเค นะถ้าเกิดว่าโครงสร้างของคลื่นหนึ่งสีดำถ้าเกิดใครจำได้ยังไม่จบใช่ไหมตรงนี้เป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ segment ที่สาม เดี๋ยวนะ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม ถ้าเป็น segment ของโครงสร้างของชุดเนี่ยที่ยังไม่ครบ loop ของหนึ่งสีดำเนี่ยมันอาจจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็มีห้าแปลว่าตรงนี้อาจจะลุ้นเด้งได้หรืออาจจะขึ้นสู่ขึ้นสองทีหนึ่งแปลว่าตรงเนี้ยเทรนของชุดเนี้ยยังไม่จบ กับอีกไอเดียนึงคือเทรนตรงนี้มันจบไปแล้ว มันอาจจะขึ้นไปถึงตรงนี้หรือตรงนี้มาเพื่อเป็นขึ้นสองเลยเนี่ยอันเนี้ยลงต่ออาจจะแรงกว่า นะครับเพราะฉะนั้นตรงแนวรับตรงสีน้ำตาลถ้าราคาลงมาต่อเลยผมมองว่าลุ้นที่จะเด้งสั้นๆได้นะถ้าราคาลงมาต่อเลย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ลุ้นรอบเด้งสั้นๆได้นะครับแต่ว่าส่วนเทรนต้องระมัดระวังนะครับสำหรับโซนแนวรับส่วนตรงนี้ จะเสี่ยงค่อนข้างสูงหน่อยอาจจะเด้งสั้นๆหรือไม่เด้งเลยก็ได้นะครับส่วนโซนแนวต้านก็ รอดูตามที่ผมบอกนะครับประมาณนี้ครับแผนของ Bitcoin หรือว่า บี ที ซี ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมองหรือไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ไม่มากก็น้อย ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับท้าย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ